กับโปรเจกต์รายการมาเป็นครั้งแรกที่ออกงานพร้อมกันสิบสองคนเป็นไงบ้าง
อืมถ้าเกิด
วุ่นวายไหมฮะ
เออ
เอาจริง สิบสอง คนเนี่ยก็สำหรับผมก็วุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ว่าอ่าพวกเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เวลาไปออกงานในครั้งหน้าเนี่ยพวกเราก็พยายามเรียนรู้ที่จะทำให้มันเป็นระเบียบเป็นการเป็นงานไม่เละเทะมากขึ้นครับผมใช่ตอนนี้ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมากครับ
อ่า
ตอนนี้ใครแบบเข้าร่องเข้ารอยสุดที่แบบเป็นเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนๆในวงเราได้อะ
มีอาหารก่อนนะครับ
อาหารก่อนนะทุกคน
นี่
นี่นะครับ
เออนี่เลย
โตสุดเรานะครับ
อ่ายังไงฮะ
ยังไง
เป็นเป็นผู้นำวงเลยเหรอครับ
เรียกว่าพี่ใหญ่ไปก่อนแล้วกันครับ
อ่าพี่ใหญ่เลยเป็นไงบ้าง
อะไรหนักใจฮะการดูแลน้องเอง
ค่อยๆเวลาค่อยๆค่อย
คือผมคือทุกคนตั้งใจกันมากๆพวกเราทั้งสองคนก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอย่างหนักมากๆสำหรับการเดบิวต์ของพวกเรา
อ่า
อะไรตอบคำถามพี่ยังไม่ดี หนักใจ
หนักใจไหม
ตามตรงไปเลยตามตามใจเรา
ไม่หรอก
รู้สึกรู้สึก
ๆ
รู้สึกรู้สึก
มองใคร
รู้สึกเบาใจครับเบาใจ
เบาใจ
ใจลอยไปเลย
ผมมองว่าแบบออกงาน สิบสอง คนเหมือนเราไปทัศนศึกษา
อ่าศึกษา
มันสนุกสนุกครับสนุก
ต้องเตรียมกันยังไงครับเวลาจะออกงานพร้อมกันทั้งสิบสองคนเนี่ยต้องเตรียมตัวกันมายังไงครับต้องออกพร้อมกันสิบสองคน
เตรียมตัวก็ตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มาให้ตรงเวลา
ออกจากบ้าน
เตรียมใช่ออกจากบ้านแต่งตัวให้เรียบร้อยครับ
มีสติด้วยป่ะ
เมื่อกี้พูดมาแล้วเรื่องเรื่องเดบิวต์อ่ะตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วฮะหลายคนรออยู่ว่าตั้งแต่จบรายการมาเนี่ยนานมากแล้วยังไม่เริ่มสักทีเลย
เดือนแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อไหร่คะ
ใกล้แล้วฮะนิดเดียว
ภายในปีนี้ครับ
รอ
ภายในปีนี้ภายในปี
ภายในปีนี้ครับ
ปีนี้
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคน
ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเหมือนกัน
ใช่อันนี้กดดันใครหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับจริงๆพวกผมก็
ทำไปแล้วเหรอทำงานไปแล้วเหรอเนี่ย
พวกผมก็
ใน process
อยู่ในแผนอยู่ในแผน
งานอยู่เราทุกอย่างก็กำลังเป็นไปตามแผนครับไม่ต้องห่วง
มีมีกี่แผนอาจจะเป็นตามแผนมีกี่แผนทั้งหมด
มีตอนนี้มีแค่มีแค่แผนเดียวเลย
อ่าอ่ะขั้นตอนของเบื้องต้นก่อนได้ชื่อวงเราหรือยังอ่ะ
เองได้ได้แล้วครับได้ชื่อวงแล้วครับ
อ่ะยังไงฮะบอกชื่อวง
ได้ชื่อวงแล้วแต่ไม่บอกครับผมเพราะว่าให้ทุกคนรอดูเอาเองครับผม
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
ใช่มัน
มันมีโซเชียลมันมีโซเชียลที่หลุดออกมาแล้วพี่ยงไปแบบติดตามด้วยแล้วก็เลยคาดเดาว่าเฮ้ยอันนี้หรือเปล่า
อ่า
ก็ต้องแล้วแต่ที่แต่ละคนจะคิด
บอกบอกว่า
ไม่แน่
เราเราเราเคยคุยกันมาแล้ว
พูดว่าอะไรอ่ะ
พูดว่าอะไร
จริงๆจริง ๆ มันไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อวง
เฮ้ย
เหรอ
ผมผมคิดว่าแบบเรื่องนี้ปล่อยให้แบบแฟนคลับเขาไปตีความกันเองครับสนุกสนุกดีกว่า
ตีความอีกแล้วเหรอ
จะได้ลุ้นๆ
ตีความอีกแล้วเหรอ
ชอบตีความ
สนุก
ใช่
มีคำใบ้บ้างไหมสำหรับการไปตีความมีคำใบ้บ้างไหมถ้าชื่อวงต้องนึกถึงอะไร
ตัวเลขไหมคะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดที่แฟนคลับตีความอยู่ตอนนี้ก็แบบเห็นบอกว่า เอ้ย อะไรนะชื่อไอจีมันคือ taste ไนน์ วัน โฟร์ ใช่ไหมเราก็คิดว่าเฮ้ยมันมีตัวเลขหรือเปล่า หรือว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไง หลายคนเขาก็ทักมาถามแบบเออแท็กมาถามใน story พวกเราก็ตอบกันปัดๆไป เอ้ยมีนะไม่มีนะอะไรอย่างงี้ไปครับผม
มันใกล้เคียงไหมคะที่เขาเดาๆกันอ่ะ
ใกล้หรือเปล่า
ใกล้ไหมครับเพื่อน
ใช่หรือเปล่าไม่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้ว่าใกล้ของแต่ละคนมันมันเป็นแบบไหนอ่าของแต่ละคนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
เพราะผมไม่รู้จริงว่ามันใกล้ไหมเพราะว่า ว่าอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกันคือพวกพี่จะมาล้วงความลับจากพวกผมก็จะยากหน่อยครับ
แต่จริงๆพวกเราคือ สิบสอง คนรู้ชื่อวงแล้วถูกไหม
ครับผมครับ
เออชื่อวงเป็นเป็นภาษาอังกฤษยังไงฮะหรือว่าเป็นกับ
อะไร
เป็นได้หมดทุกภาษาเลยครับเป็นได้หมดรูปแบบเลยครับผม
International
เราจะใช้ภาษาอะไรก็ได้
ปกติเราเชื่อพวกตัวเลขเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมเราชอบไหม
อ๋อถ้าเกิดตัวเลขก็มีใช่พี่ยง
พี่ยงเชื่อ
ตัวเลข
ชอบเจ็ดแปดเก้าไงก็พี่ยงเป็นคนตั้ง
แล้วก็ก็แล้วแต่อารมณ์แกด้วยครับ
อ่ะมีตัวเลขมาเกี่ยวข้องไหม
ถ้าพี่ยง ชอบก็แสดงว่าวงพวกเรามันก็ต้องมีตัวเลข
นี่ก็อาจจะมีนะ
ไม่แน่ใจ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้เก้าหนึ่งสี่หรือเปล่า
ไอ้ตอนนี้รู้สึกว่าคนดูน่าจะเริ่มแบบ
เริ่มเริ่ม
เริ่มเริ่มมีกับเราแล้ว
เริ่มหงุดหงิดเป็นอะไร
เด็กพวกนี้มัน
เรียง
อยากให้ชื่อวงชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อ
ผมผมรู้สึกว่าพี่พี่พี่เริ่มแบบเริ่มเริ่มละเริ่มละ
ค่อยๆค่อย
เรื่อยๆชื่อวงเราชื่อว่าอะไรอ่ะเราอยากให้ชื่ออะไรในความในความอยากของเรา
ต้องถามคนดูดีกว่าว่าอยากให้ชื่อวงเราชื่ออะไร
แต่แต่จริงถ้าเกิดพวกพวกเราเคยคุยกันแบบอยากให้มันชื่อว่าอะไรอยากให้มันดูเรียบเรียบๆแต่ว่าเข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่าย
ความเป็นพวกเรามากที่สุด
ใช่
เข้าถึงให้ให้เป็นพวกเรา
ไม่ไม่อันนี้
เฮ้ยเริ่ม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 
อันนี้ลึกลึกลึกขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเราสุดๆแล้ว
เอาพี่ปล่อยไหลไป
แต่แค่อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าพวกเรากำลังแบบว่าซ้อมมันอยู่แล้วก็อีกไม่นานนะครับอยากให้ทุกคนรออีกแป๊บเดียวไม่ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนอยู่กันเลยนี่แหละอยู่กรุงเทพนี่แหละ
อยู่ตลอด
แล้วแล้วระหว่างระหว่างเพลงกับชื่อวงจะปล่อยอันไหนออกมาก่อน
เฮ้ย
งั้นงั้นผมผมขอบอกงี้แล้วกันครับว่าผมพวกพวกผมไม่ให้ทุกคนรอแบบทีเดียวมาหมดเลยหรอกครับแบบเราเราจะมี
ออน
เราจะค่อยๆมาทีละนิดเป็นน้ำจิ้มก่อน
ครับไม่ได้ไม่ได้มาทุกอย่างภายในวันเดียวแน่นอน
ตัวอย่าง
ก่อนเพิ่มความ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะมาบ้าง
อาจจะแบบปล่อยมาครึ่งเพลงแล้วหายไปเลย
ตอนนี้พวกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับอันนั้น
ตื่นเต้นไป
เอาจริงเรื่องวันปล่อยก็ยัง
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้
ใช่พวกเราก็ยังไม่รู้ขนาดนั้นว่าเป็น
จริงเหรอ
งั้นงั้นแสดงว่าเสร็จแล้ว แต่รอมันปล่อยเพลงเดบิวต์
ยังครับผมว่ายังเดี๋ยวอ่ะแต่อ่ะอันนี้บอกเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าความจริงวันเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะผมกับพี่จินไปไปถ่ายงานให้แบบของบริษัทมาเราก็รู้แล้วแหละว่าวันไหนมันปล่อยอะไรบ้างพวกผมกับพี่จินไปถ่ายมาแล้ว ก็ตอนนี้ผมกับพี่จินก็รู้แล้วว่ามันอะไรปล่อยวันไหนบ้าง
บอกบอก
แต่
เงย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมีชื่อ
จุ๊ยก่อน
ยังอะเพราะพวกเราก็เริ่มมีแฟนคลับเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ย
ชื่อด้อมของของวงใช่ไหมครับ
ชื่อด้อมวงมีหรือยัง
ผมคิดว่ามันน่าจะต้อง relate กับชื่อวงมากกว่า มันถึงจะแบบออกมาเป็นชื่อ
ตั้งให้ชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อ
ชื่อวงมาเมื่อไหร่ผม
ชื่อวงมาเมื่อไหร่ชื่อเราก็จะมาตามมาถ้าข้ามชื่อเราไป
มาทีละนิดทีละหน่อยชื่อวงไป
เก่งมาก bro เก่งมาก
แต่ว่าชื่อด้อมคือเรามีแล้วในใจ
นิดนึงอาจจะมีแล้วกำลังกำลังประมวลผลอยู่
อักษรย่อ
อักษรย่อคืออะไร
อักษรย่อกอไก่
อะไรนำอะไรนำก่อนเยอะตัวอะไรนำโอ้ยแต่ละคน
ข้อไก่ข้อไข่ข้อ
ต้องถามพี่ยงนะครับเรื่องนี้
อ่าทำไมอ่ะพี่พี่ยงคาดชื่อไว้หรอคะสมมติใครหลุด ไม่รู้
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นครับ
ไม่
อ่า
เป็นไปตามกระบวนการ
เอาจริงตอนนี้อยากอยากให้พี่ยงมายืนมาก
อยากให้ยกยืนนี่
พี่ยงมา
นี่แหละพี่ยงให้เรามาฝึกไง
แต่แต่แต่จะได้ดูได้ฟังกันในปีนี้
ครับผม
แน่นอน
ใช่
ปีนี้อันนี้แน่นอนเลยนี่แน่นอน
เดือนหน้า
ปีนี้ฮะ
เดือนเหลืออีกสองเดือนเองเหลืออีกสองเดือนเหลืออีกสองเดือน
เดือนหน้าเดือนอะไรนะ
เฮ้ยเดือนหน้าพฤศจิกายนธันวาอีกสองเดือนเลยครับ
จะเป็นพรุ่งนี้หรือจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
ไม่ใช่สามสิบเอ็ดธันวาแบบห้าทุ่มห้าสิบเก้าเราปล่อยเนาะ
ก็เป็นไปได้
ก็ยังอยู่ในปีนี้อยู่ครับ
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่ะก็อยู่ในข้อตกลง
ใช่ครับ
อยู่ใน process
พอใกล้วันพอใกล้วันเรากดดันไหมเอาจริงๆถามว่ากดดันไหมเพราะว่าคนคนคาดหวังกับเราเยอะเหมือนกันสำหรับเจ็ดแปดเก้า
เอาจริงถามว่ากดดันไหมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับ เพราะว่าพวกเราเหมือนกับสนุกไปกับงานกับการซ้อมมากกว่า เราก็แค่รู้สึกว่าแบบเออระหว่างการซ้อมเราสนุกเราทำมันให้ดี เราก็เชื่อว่าผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีตามที่เราฝึกซ้อมไว้ครับผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีความกดดันว่าแบบจะต้องจะต้องทำให้แบบดีขนาดนั้นจนทำให้พวกเราเครียดเองเราแค่แบบถ้ามันไปสนุกกับมัน
สนุกแล้วก็ enjoy กับการซ้อม
เรียกว่าพวกเราตื่นเต้นดีกว่ากับการที่จะได้แบบ
เปิดชื่อ
ใช่ได้แบบ
ได้ทั้งเปิดชื่อเดบิวต์ได้ทำทุกอย่าง
ในฐานะศิลปินอะไรแบบนี้
เพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้ในรายการพวกเราก็โดนเคี่ยวเข็ญพอสมควร แต่พอมาเป็นเพลงเดบิวต์ที่มันจะต้องออกมาขึ้น stage show จริงๆแล้วเนี่ยโดนเคี่ยวเข็ญหนักขนาดไหน
หนักมากครับ
เอาจริงตารางตารางซ้อมสำหรับเดบิวต์มันก็เรียกว่ามีความละเอียดแล้วก็เยอะมากขึ้นจากตอนรายการอยู่ประมาณหนึ่งเลยครับ
ในรายการมันอาจจะอาจจะมีความเครียดด้วยเพราะว่าเป็นการแข่งขันอะไรเงี้ยแต่มันแต่มันก็มีความสนุกไปในรายการก็แบบเราเจอเพื่อนทุกคนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเวลาซ้อมเรา เราพอเราแบบว่าเครียดๆอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่กับเพื่อนอ่ะมันก็แบบว่า ลืมความเครียดแล้วก็อยากซ้อมอยากอยากฝึกฝนต่อเพื่องานในอนาคต
อันนี้
ก็ตอนนี้เหมือนกัน
ตอนนี้
ก็ตอนนี้ไงตอนนี้หมายถึงว่าเผื่อใครเครียดก็มาคุยกันได้ไม่
ไม่ได้หายไปไหนครับอยู่นี่
พูดเลย
นั่นแหละครับผมก็
ไปเรื่อยละ
ครับไปเรื่อยนะฮะตอนนี้
ทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วเนาะ
ครับ
ชื่อวงชื่อว่า
ชื่อวงชื่อว่า
เฮ้ยชื่อวงชื่อว่าทรงยศครับ
ให้ทุกคนไป
ชื่อด้อมสูงมากอนันต์
เฮ้ยน่าสนใจ
เอางี้ดีกว่าผมให้ทุกคนไปทายกันอีกดีกว่าว่าว่าคิดว่าเป็นชื่ออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าสามารถแบบว่าทายกันไปได้ถึงชื่อไหน
ใช่ผม
อ่า
พวกผมอ่านอยู่ตลอดเลย
ใช่ผมติดตามอยู่นะ
โอ้ติดตามอยู่ตลอด
มีถูกมาไหมที่เขาทายมา
เฮ้ย
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
มีบ้างมีหรือเปล่านะเฮ้ยมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันรางวัลนี่ถ้า
เออถ้าทายถูกต้องมีรางวัลสิ
ให้อะไรอ่ะพวกเราจะให้คอมมิตอะไรกับเขา
ให้รอยยิ้มอันแสนน่ารัก
เช่นแบบวิ่งรอบแบบ
โอ้
วิ่งรอบห้ารอบสิบรอบอะไรเงี้ยถ้าทายชื่อถูกอะไรเงี้ย
อันนั้นเหมือนเป็นบทลงโทษมากกว่าของเขา
เฮ้ยเป็นเป็น challenge
เป็น challenge อ่า
หรือหรือหรือว่าจะเอาไหมเพราะยังไงแฟนคลับก็เดาไม่ถูกอยู่ดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งว่าไปอย่างนั้น
เขาเดาถูกเราเปลี่ยน
ก็ว่าไปแล้วก็ว่าไปที่เขาพูด
คือถ้าเจอชื่อปุ๊บเปลี่ยนเลยชื่อเราเปลี่ยนชื่อไม่ใช่ชื่อนี้ละเปลี่ยนชื่อละ
อ่ะฝากฝาก
ฝากฝากเลยครับฝากติดตามพวกเราเลยฮะ
อ๋อครับผมก็อ่าฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็พวกเรากับอ่า OPPOFindN สาม Flip ครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีงานร่วมกันแล้วในอนาคตก็ขอให้ฝากติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันเดบิวต์ด้วยนะครับ
ครับ
เฮ้ย
ครับ